ใดๆเนาะ ก็น้องก๊อฟก็มาด้วย น้องก๊อฟก็ขึ้นมาซาวเพลงหนึ่ง ปลายฟ้าจ้ะซาวเพลงนี้ อืม เอ็นดูคนโก้เป็นอะไรก่อน แค่เขาพูดว่าปลายฟ้า แค่นี้เฉยๆแหม คุณจะแบบคุณอยู่เฉยๆก็ได้นะ เอาจริงถ้าคุณไม่อะไรเนี่ย ไม่มีใครว่าเลย <laughs> ไม่ได้ว่าน้องนะเนี่ย ไม่มีใครอะไรเลยจ้ะแต่คุณแบบเหมือนร้อนตัว ทุกคนนึกออกไหมคนเราเหมือนเหมือนร้อนตัวมันก็เลยมี เอ๊ะ มันมีอะไร เอ๊ะ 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 อย่างนี้ไง ก็เลยเนาะอืม เฉยๆลูกอยู่เฉยๆ มันก็เลยเป็นที่น่าสงสัยไง แค่เพลงปลายฟ้า อืม สนุก น่ารัก เพลงเขาอะ เพราะ ใดๆคือแบบเนาะไอคนของเราก็ร้อน เออ ไม่รู้ร้อนอะไรก็ไม่รู้ แต่นางน่ารัก นางน่ารักเนาะ นางเอาน้องก๊อฟมาร้องด้วย เอาน้องมาขึ้นเวที เอาเพื่อนมาขึ้นเวทีด้วย อืม น่ารักแสบ วันนี้ตอนซาวน้องแซกก็โดนตลอด เมื่อคืนนี้ก็แซกตลอด น้องแซกอะชม น้องน้องแซกนี่ถือว่ามือชงเหมือนกันนะ เมื่อคืนนี้ก็ฉ่ำอยู่ เอ็นดู เธอก็ได้เข้าไปดูอยู่คนโก้อะยังว่าน้องเลย ตีกลองอยู่ไม่รู้เอามือไหนไปพิมพ์ เอ็นดูอะ
โอเค
ไอ้ไอ้ไอ้กอบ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 คุณมาสร้างเพลงเนี่ยอันเรียนเชิญผู้ใหญ่กอบด้วยครับขึ้นเวทีกันแล้วกันครับ เออ เสือทีละแปดตัวผมเอามากลางไงนุกกูใช้ตัวนี้คือบ่กูใช้ตัวนี้คือบ่
ขอบคุณครับ
บางวันเอาเสื้อดำเอาเสื้อเอ่อเอาเสื้อเสื้อสีสมมติว่าสีเหลืองไอ้ไม่เสื้อเสื้อสีดำกางเกงขาวรองเท้าแดง
เออเออ Converse แดง Converse แดง
ประกอบ ประกอบ
ขอคำแนะนำไงขอคำแนะนำ
คำแนะนำบ่
ครับ
เดี๋ยวเขาไปยางเส้นทันจังมือบ่เดี๋ยวไปซื้อไหม
โอเค
มึงก็ว่าตบเฮ้ยตบตบขอบคุณ
นั่งยิ้มบุ้ยเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งยิ้มทั้งคืนเลย
ครับได้ยินอยู่ครับผมสวัสดีพี่สาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่มึงเนี่ยนั่น
เอ้า
แม่
ตาบอยเอิ้นพี่
แม่
ตาบอยเอิ้นพี่
เอิดไหมแม่
แม่เอ้า <laughs> พี่สาวพี่สาว <laughs> ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเราเล่นคีย์อะไรคีย์เต็มไปหรอ
อัน
เราลดได้ไหมลดให้มันหน่อย
ครับได้เลยครับยาย
ร้องอะไรนะนี่แหละวงเรามันดีอย่างนี้แหละเอางี้เอางี้เลยไปไปให้เขาฟังเลยเอาไป
เอา
แต่จริงๆแล้วเตรียมมาแล้ว
เออ ได้เลยครับ ผลงานเพลงปลายฟ้า อ๋อ โอเค <laughs> ครับ โอเคอ่ะ
โอ้ เป๊ะ
อโลโล ครับ
ขอโทษนะครับพอดีว่าลูกพี่เขายังไม่ได้หลับได้นอนเขาเป็นดีเจทั้งคืนเลยฮะ
ไอ้
ทำไมไม่ห้ามครับ
ปวด
เอาโจโจโจนุกกระโดนมานุกกระโดนนุกกระโดน
อะไรฮะโอ้โหชุดเมื่อคืนด้วย
ขอบคุณดีเจป๊อปด้วยแล้วกันนะครับ
ขนาดกูปีกวิเวกออกไปนั่งข้างนอกแล้วกูยังได้ยินเสียงคนคนเดียว
ปวดหัวมึบๆเลย ครับผมปลายฟ้าครับ
ผมขออนุญาตไปนั่งชมแบบ เอฟ ซี ได้ไหม
โอ้ ขอบคุณครับ
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่าสิพาน้อง ยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้าแต่โชคชะตา ยังอยู่บน ดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ลิ้น หรือเพิ่นได้ยินก็เลยบอกเขา หนังเศร้าคือผลสิ้นหวัง แต่ก็พังด้วยความเป็นเรา ขาดคนข้างกายยังเป็นเจ้า ยังคงเศร้ากล้าเว้าว่าบ่สวงเสร็จเองเลย แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้าเขาเป็นคนทวง ไปโลดเวลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียนพาพร้อมกันนะครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้าให้เขาพายา บ่เครียดบ่ผมบ่ชมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พาน้องยา มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลา ยฟ้าให้เขาพายางบ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ที่เคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจเฮ็ดคือ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พาน้องยาง มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนาง สมหวังที่ปลายฟ้า สวดตัว อุ้ยจะไม่เห็นคือครับ แม่ แม่ ขอเชิญคุณแม่
ฮะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
มึงงงว่า FC เลยนี่
หูอยู่คือเห็นคือแต่
เรียนมาตั้งแต่บางเทียนั่นกูเรียนคอนเสิร์ตอยู่อันอันอยู่ในกรุงเทพเนาะกูมันมาจากขอนแก่นตั้งแต่เฮียแตกเฮียแตนมาพอท่านได้เสียเฮีย
เออ
ว้าว
เออเฝ้าอยู่นั่นอยู่นี่มา โอ้เห็นคือเนาะ
บางเทียอยากรู้เลยล่ะ มาเนี่ยตั้งโทรศัพท์อันดับหนึ่งคือตั้งโทรศัพท์ อันดับสองนี่เตรียมปากกากันแนวเส้นอันดับสามนี่ถือของ อันดับที่สี่นี่คืออันนี้คือกระเป๋าเจ้าของหอยไว้แต่ว่าเต็มไม่เต็มมือจังยังที่นุกไป มาอยู่เนี่ยไม่ได้สนใจดอกมาห้องเพลงมวนมวนเซ็นนะเซ็นเซ็นเสร็จแล้วเซ็นนะ
ใช่เลย อ่ะเป็นไงคุณแม่
มวนค่ะลูกสาว
เออขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ